เคยคิดเล่น ๆ กันไหมครับว่าถ้าเราจับเอานักวิเคราะห์ทองคำที่เก่งที่สุด สิบ คน มานั่งรวมกันแล้วถามว่า ตอนนี้มองทองคำยังไงคำตอบที่ได้มันจะเป็นแบบไหนกัน วันนี้แหละครับเราจะมาทำสิ่งนั้นกันเลย เราจะเจาะลึกทุกมุมมองของพวกเขา แล้วกลั่นมันออกมาเป็นแผนเทรดทองคำแผนเดียว ที่มีความน่าจะเป็นสูงที่สุด โอ้โห ทองคำนี่พุ่งไม่หยุดเลยใช่ไหมครับ ผมว่าหลายคนตอนนี้คงใจเต้นตุ๊บๆเลยคำถามคือจะเอายังไงดี จะไล่ราคาตามไปเลยไหม หรือว่าเฮ้ยรอให้มันย่อก่อนดีกว่า เนี่ยแหละครับ คือคำถามสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ เอาละครับ ก่อนจะไปดูแผนเทรด เรามาปูพื้นกันก่อนนิดนึง มาดูกันก่อนว่าตอนนี้ภาพรวมของตลาดทองคำเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ ดูจากข้อมูลตรงหน้ากันเลยนะครับ คือตอนนี้เนี่ยราคามันพุ่งแรงจริง ๆ เทรนด์โดยรวมก็ยังเป็นขาขึ้นแบบชัดเจนมาก แต่แต่แต่มีจุดที่ต้องสังเกตหน่อยนะ คือราคาตอนนี้มันวิ่งเข้าไปอยู่ในโซนที่เขาเรียกกันว่า premium zone แล้ว พูดง่ายๆก็คือโซนราคาแพงนั่นแหละครับ ซึ่งถ้าเรากระโดดเข้าไปซื้อตรงนี้เลยเนี่ย มันก็เสี่ยงนิดนึงนะ เหมือนเราไปซื้อของตอนที่ราคา peak สุดๆ อาจจะเจอแรงเทขายทำกำไรใส่ได้ง่ายๆเลย เอาละครับ มาถึงไฮไลท์ของวันนี้กันแล้ว เรากำลังจะเข้าไปส่องความคิดของโค้ชเทรดเดอร์ สิบ คน ที่ต้องบอกว่าสไตล์ของแต่ละคนเนี่ยต่างกันคนละขั้วเลย มาดูกันครับว่าในสายตาของพวกเขา ตอนนี้ทองคำมันมีอะไรซ่อนอยู่ และนี่คือสิ่งที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆครับ คือไม่ว่าใครจะใช้เทคนิคอะไรทฤษฎีไหน ผลที่ออกมาคือโค้ชทั้ง สิบ คนมองเหมือนกันเป๊ะ ว่าทองคำเป็นขาขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มไม่มีเสียงแตกเลยแม้แต่คนเดียว ซึ่งบอกเลยว่าแบบนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ ที่มันน่าทึ่งก็เพราะแบบนี้แหละครับ คือความเห็นที่ตรงกันเป๊ะเนี่ยไม่ได้มาจากคนที่คิดเหมือนกันนะ แต่มาจากกลุ่มคนที่หลากหลายมากๆ มีตั้งแต่สายซิ่ง สาย scalping I C T ไปจนถึงสายชิลถือยาวแบบ swing trading หรือใช้ Wyckoff ก็มี การที่คนต่างสไตล์ขนาดเนี้ยดันมาชี้ไปทางเดียวกันหมด มันยิ่งทำให้มุมมองขาขึ้นเนี่ยมีน้ำหนักและน่าเชื่อถือขึ้นไปอีกเยอะเลยครับ โอเค รู้แล้วว่าทุกคนมองขึ้นเหมือนกันหมด คำถามต่อมาที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วจะเข้าตรงไหนล่ะ จุดไหนคือจุดที่ดีที่สุด เรามาหาจุดร่วมที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันดีกว่าครับ ย้ำกันอีกทีชัดๆ เลยนะครับ สิบ คน มองขึ้นทั้ง สิบ คน นี่คือหัวใจสำคัญของแผนที่เรากำลังจะประกอบร่างกันขึ้นมาครับ และนี่ครับ โซนที่เรียกได้ว่าเป็นโซนทองคำที่ทุกคนรอคอย จุดที่โค้ชส่วนใหญ่บอกว่า ถ้าจะเข้าซื้อนะ รอตรงนี้แหละ ก็คือช่วงราคา สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า ถึง สี่พันสามร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นี่เองครับ แล้วเป้าทำกำไรล่ะ เป้าแรกที่หลายคนเล็งไว้เหมือนกันเลยก็คือที่ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ครับ ตรงนี้มันคือจุดสูงสุดเดิมที่เขามองกันเป็น weak high นะ คือเป็นยอดที่ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แรงขายยังไม่เยอะทำให้มีโอกาสสูงมากที่ราคาจะวิ่งกลับไปทดสอบ แล้วก็ทะลุผ่านขึ้นไปได้ไม่ยากครับ มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ เราจะเอาข้อมูลทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ยมารวมกันเป็นแผนเทรดฉบับสมบูรณ์ที่ชัดเจนเอาไปใช้ได้จริง และที่สำคัญคือเป็นแผนที่มาจากฉันทามติของสุดยอดโค้ชทั้ง สิบ คน และนี่คือแผนอันดับหนึ่งที่มีความน่าจะเป็นสูงที่สุดครับ ย้ำนะครับว่าไม่ใช่การไล่ราคาไม่ใช่ แต่เป็นการรอ รออย่างใจเย็น ให้ราคามันย่อตัวกลับลงมาในโซนที่เราหมายตาเอาไว้ หรือที่เรียกกันเท่ๆว่ากลยุทธ์ buy the dip นั่นเองครับ แผนนี้ง่ายและชัดเจนมากครับจำง่ายๆเลยนะ หนึ่ง. โซนเข้าซื้อของเราคือ สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า ถึง สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า สอง. ถ้าผิดทางจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss อยู่ที่ สี่พันสามร้อยสี่สิบ และ สาม. เป้าทำกำไร ที พี แรกที่ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบ และถ้าไปต่อก็มองกันที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ครับ แล้วทำไม ทำไมต้องเป็นโซนนี้ ก็เพราะว่าโซนนี้มันพิเศษมากครับ มันเป็นจุดที่เหตุผลทางเทคนิคหลาย ๆ อย่างจากหลาย ๆ ตำรา มันมาชี้ตรงกันพอดีเป๊ะ หรือที่เขาเรียกว่า confluence นั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการกลับมา test แนวรับสำคัญ เป็นจุดสมดุลของตลาด หรือมีช่องว่างราคาที่ต้องลงมาปิด คือทุกอย่างมันมาลงล็อกกันที่นี่พอดี ซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้โซนนี้มันแข็งแกร่งมาก เอาล่ะ มีแผนที่ดีแล้ว แต่ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ยังเทรดเลยไม่ได้นะ ขั้นตอนต่อไปคือการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนลงสนามจริง เรามาดูกันว่ามีchecklist อะไรบ้างที่ต้องดูก่อน และถ้าเราเอาปัจจัยทั้งหมดมารวมกัน แล้วให้เป็นคะแนนความเชื่อมั่นนะ แผนเทรดนี้ได้คะแนนไปถึง เจ็ดสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ ซึ่งถือว่าสูงมากนะ มันบอกเป็นนัยๆว่า โอกาสที่แผนนี้จะ work เนี่ย มันมีมากกว่าความเสี่ยงอย่างชัดเจนเลย ก่อนที่จะกดปุ่มเทรดจริง ๆ เนี่ย ขอ checklist สุดท้ายกันหน่อย ง่าย ๆ เลย หนึ่ง. ภาพรวม time frame ใหญ่ยังเป็นขาขึ้นอยู่หรือเปล่า สอง. ตั้ง alert ตั้งแจ้งเตือนราคาที่โซนนั้นไว้หรือยัง สาม. คำนวณขนาดไม้คำนวณความเสี่ยงเรียบร้อยแล้วนะ และข้อสุดท้ายที่สำคัญสุดๆ เช็คตารางข่าวด้วย ว่าคืนนี้มีข่าวแดงข่าวแรงๆ ที่จะมาป่วนตลาดหรือเปล่า และสุดท้ายนี้ครับ แผนเราพร้อมแล้ว ข้อมูลเราแน่นปึก แต่ตลาดจะเล่นตามแผนที่เราวางไว้หรือเปล่า อันนี้ไม่มีใครรู้ ต้องไม่ลืมนะครับว่าเราควบคุมตลาดไม่ได้เลย หน้าที่ของเราไม่ใช่การทำนายอนาคต แต่คือการเตรียมพร้อมให้ดีที่สุด แล้วก็เทรดตามแผนที่เราวางไว้อย่างมีวินัย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ขอให้โชคดีกับการเทรดครับ